พื้นแผ่นดินส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่น พื้นที่หมู่ 3 ตำบลนาโหนด อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เราจะพลิกแผ่นดินนี้ให้อุดมสมบูรณ์เพื่อลูกหลานของเราต่อไป เริ่มฤดูกาลใหม่ของชาวนา วิถีชีวิตที่ยังคงได้รับกลิ่นไอของท้องทุ่งนา เตรียมดินปล่อยน้ำเข้านา หมักนาด้วยอะมิโนพืช เพื่อย่อยฟาง เพิ่มแร่ธาตุอาหารในดิน 2 ฝาต่อ 1 แปลง เมื่อข้าวอายุ 7 วัน ฉีดพ่นด้วย 4Tree 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ข้าวก็จะแข็งแรงพร้อมเติบโตอย่างสมบูรณ์ เกษตรกรรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพไม่พึ่งสารเคมี และเมื่อข้าวอายุ 3 เดือน รอการเก็บเกี่ยวผลผลิตอีก 1 เดือน ช่วงเวลานี้เรายังดูแลและบำรุงด้วย 4Tree 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ข้าวเขียวนาน น้ำหนักดี ลดปัญหาข้าวลีบ ช่วงนี้เกษตรกรก็ยิ้มได้กว้างกว่าทุกรอบที่ผ่านมา และระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็มาถึง เป็นเวลาที่เกษตรกรต่างเฝ้ารอคอย เห็นผลผลิตแล้ว เกษตรกรรุ่นใหม่ก็หายเหนื่อย เมล็ดข้าวไม่ลีบ น้ำหนักดี รักเลย 4Tree ลดต้นทุนลงไปเยอะ เพราะใช้ปุ๋ยแค่ครึ่งเดียว แต่ผลผลิตนี่สิ กลับเพิ่มขึ้น น้ำหนักข้าวก็มากขึ้น ที่สำคัญสุขภาพเกษตรกรอย่างเราก็ดีด้วย นี่คือความภาคภูมิใจของนายเตคุณ จรุกรนวกุล เกษตรกรรุ่นใหม่ที่รักการทำเกษตร แต่ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตของชาวเกษตรกร พื้นที่จังหวัดพัทลุง